เป็นใครในหัวใจเขานะคะ คุณเป็นใครในชีวิตเขานะคะ หลายๆคนอาจจะสงสัยนะคะ เรามาดูพร้อมๆกันเลยนะคะ นึกถึงหน้าของใครคนนั้นไว้เลยนะคะ คนที่คุณนึกถึงอยู่ตอนนี้นะคะ ตอนที่คุณดูคลิปของพี่เมย์อยู่นะคะ ถามว่าคุณเป็นใครในชีวิตเขาเรามาดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ไพ่ทารอตค่ะ เอฟ ซี พี่เมย์เป็นใครในชีวิตของคนคนนั้นของ เอฟ ซี พี่เมย์ค่ะ ค่ะ คนที่ เอฟ ซี พี่เมย์กำลังนึกถึงหน้าเขาอยู่นะคะ คนคนนั้นเขาคิดว่า เอฟ ซี พี่เมย์เป็นใครในชีวิตของเขา มาดูพร้อมๆกันค่ะ คุณเป็นไงเฮ้ยดีใจด้วย ยิ้มไม่หุบ ทุกคนเดี๋ยวนะ เอามือปิดไว้ก่อน เดี๋ยวพี่เมย์โดนแบน บางคลิปพี่เมย์โดนลบออกนะทุกคน เพราะว่าอะไร ไพ่ออกจะแบบว่าประมาณว่ารูปภาพออกจะอีโรติกนิดนึง ไม่ได้ใส่เสื้อผ้าประมาณนั้นนะคะ แต่ว่ามันเป็นศิลปะเนาะ แต่ว่า เอ ไอ เขาไม่เข้าใจหรอก <laughs> เราก็ไม่ได้ว่ากันนะคะ เดี๋ยวพี่เมย์โดนแบนนะ ปิดไว้ก่อน ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ The Empress โอ้โห ทุกคนค่ะ คุณเป็นใครในชีวิตเขา คุณเป็นใครในหัวใจเขา บอกเลยนะคะ ว่าเป็นคนที่มีอิทธิพลต่อใจ เป็นคนที่มีอิทธิพลต่อชีวิตและจิตใจ เอาอย่างนั้นเลยทีเดียวนะคะ ไพ่ The Empress ขึ้นมาไม่ว่าคุณจะเป็นหญิงหรือเป็นชายที่ดูคลิปนี้ของพี่เมย์อยู่นะคะ วันนี้พลังงานดีมากๆนะคะ เข้ามารับพลังงานบวกกันแล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะคะ ว่าพลังงานนี้เป็นของคุณนะคะ คลิปนี้คำทำนายนี้เป็นของคุณ เพราะว่าคนคนนั้นเขาคิดว่าคุณคือคนที่เขาจะใช้ชีวิตอยู่ด้วย คือคุณคือคนที่เป็นพ่อของลูก เป็นแม่ของลูก เป็นคนที่เขาวางอนาคตไว้ มองอนาคตไว้ว่าคนคนนี้แหละ ที่เขาอยากจะใช้ชีวิตครอบครัว อยากจะใช้เวลาในบั้นปลายชีวิต อยู่ด้วยนั่นเองนะคะ คุณคือเป้าหมาย คุณคือรางวัลแห่งชีวิต คุณคือทุกอย่างที่มารวมไว้ที่คุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครนะคะ คุณมาเจอคลิปนี้ พลังงาน พลังงานนี้ คนคนนั้นของคุณเขามองว่าคุณ คุณคือทุกอย่างนะคะ คุณคือเป้าหมาย คุณคือ เขาเรียกว่าอะไร คุณคือคนที่เป็นครอบครัว คุณคืออนาคตของเขาที่เขาจะก้าวไปแล้วจะฝ่าฟันให้ถึงวันนั้นให้จงได้ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ The Empress นะคะทุกคน มาดูอีกนะคะ แล้วคิดว่าคุณเป็นใครอีกในชีวิตของเขา ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่หกดาบนะคะ บอกว่าคุณคือใคร คุณคือคนที่เขาจะลงเรือลำเดียวร่วมหอลงลงจะเดินทางผจญภัยในชีวิตนี้ไปกับคุณนั่นเองนะคะ ไพ่ขึ้นมาคนคนนั้นอาจจะมีบุคลิกลักษณะของคนที่เป็นธาตุลมมิถุนตุลกุมอาจจะเป็นคุณหรือเป็นเขาไพ่สลับกันได้นะคะ คนคนนี้บอกเลยนะคะว่าเป็นคนที่มีจิตใจหนักแน่นมั่นคงแล้วเป็นคนที่ชัดเจนรักเป็นรักนะคะ คนคนนี้นะคะถ้าพูดคำไหนเป็นคำนั้นแล้วเป็นคนที่ชอบคนที่พูดความจริงนะคะ ชอบความยุติธรรมมากๆนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่เขาเรียกว่าเฉลียวฉลาดมากกว่าคนในวัยเดียวกันนะคะ ถ้าคุณเป็นหญิงนะคะ เขาจะมีบุคลิกลักษณะที่หล่อเหลาบุคลิกดีนะคะ อายุน้อยกว่า เขาเรียกว่าอะไร มีอายุที่น้อยกว่า ดูอ่อนกว่าวัย <laughs> พี่เมย์นึกไม่ออก คือดูอ่อนกว่าวัย ไม่ว่าเขาจะอายุมาก แต่เขาจะดูแลตัวเองดีมากๆ แล้วจะดูอ่อนกว่าวัย แต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะ ผู้หญิงคนนี้จะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ แล้วดูแลตัวเองได้ดี บุคลิกของเขาจะเป็นคนที่มีสง่าราศีดูดีนะคะ ไม่ว่าจะออกมาในชุดไหนแต่งตัวในลุคไหน ก็จะดูดีจะแลดูเหมาะกับเขาอย่างมาก และเป็นคนที่เฉลียวฉลาดพูดจาเฉลียวฉลาดมากๆ มีความเฉลียวฉลาดนะคะ เป็นคนที่พูดจามีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ ทั้งหญิงแล้วก็ชายนะคะ บุคลิกลักษณะของเขานะคะ ก็สลับกันนะคะ ลองคิดดูนะคะ เพราะว่าคนที่มาดูเป็นได้ทั้งหญิงทั้งชายนะคะ และบุคลิกลักษณะของเขาไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือเป็นชาย บุคลิกลักษณะของเขาจะเป็นเช่นนี้นะคะ มาดูอีกนะคะว่าคุณเป็นใครในชีวิตและในจิตใจของเขา คุณคือโชคชะตาเขามองว่านะคะ การที่ได้พบเจอคุณ การให้การที่ได้รู้จักคุณมันเป็นโชคชะตาที่นำพา มันเป็นโชคชะตาที่เขาจะไม่ปล่อยไป มันเป็นโชคชะตาที่กำหนดมาให้เราทั้งคู่มาเจอกันมาพบกันมาได้รู้จักกัน และเขาคิดว่าคุณคือโชคชะตา คุณคือคนที่เขาจะใช้ชีวิตอยู่ด้วย คุณคือครอบครัว คุณคือคนที่ทำให้เขา รู้สึกถึงการที่ มีครอบครัวอันอบอุ่นนะคะ เมื่อนึกถึงคุณหรือเมื่อได้รู้จักคุณมันทำให้เขาอยากจะมีครอบครัวอันอบอุ่นกับคุณสร้างครอบครัวกับคุณนั่นเองนะคะ ค่ะ จะบอกแบบนี้ค่ะว่าคนคนนี้นะคะ เขามองว่าโชคชะตานี้ คุณคือคนที่เป็นโชคชะตาของเขา และเขาจะไม่ปล่อยให้มันผ่านไปอย่างแน่นอนนะคะ มาดูอีกค่ะ คุณเป็นใคร โอ้ย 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 นอกจากจะรักมากมายแล้วมันมีทั้งความรัก มีทั้งความเสน่หา ความหลงไหลนะคะ คนคนนี้บอกเลยว่าหลงรักคุณมากๆนะคะ ทั้งในเรื่อง สิบแปด บวก เรื่องของความรัก ความห่วงใยนะคะ ความที่เขาเรียกว่ามีอนาคต การวางอนาคตที่จะมีครอบครัวด้วยกันนอกนั้น แล้วก็เขาหลงไหลในรูปร่างหน้าตาของคุณนะคะ แล้วก็เมื่อที่เมื่อใดที่เขาคิดถึงคุณนะคะ เขาก็จะคิดถึงเรื่อง สิบแปด บวกขึ้นมาด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่ารักอย่างเดียวหลงด้วยเสน่หาด้วยนะคะ นี่คือสิ่งที่เขาคิดนี่คือคุณเป็นใครในชีวิตเขา คุณคือคนที่เขาอยากจะใช้ชีวิตอยู่ด้วย คุณคือคนที่เขาหลงไหล แล้วก็คนที่มีไฟเสน่หานะคะปลุกเขาให้มีไฟเสน่หาได้ตลอดเวลาทุกครั้งที่เขาคิดถึงคุณ และนี่คือคุณเป็นใครในชีวิตของเขา คือคนที่เขาอยากจะแต่งงานและใช้ชีวิตอยู่ด้วยนั่นเองค่ะ